หืม
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูดาวอีกครั้งนะคะใน EINS by DAO วันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องมีอาการเคอะๆเขินๆกันอีกแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ห่างหายจากการอัดคลิปไปเสียนาน คลิปสุดท้ายที่คุณครูถ่ายเนี่ยก็เป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของน้องกันนะคะ หนุ่มสายธุรกิจนะคะ นักศึกษาสายธุรกิจ ซึ่งถ่ายเก็บไว้นานมากแล้วนะคะ จนคุณครูกลับไทยไปทำนู่นนี่นั่นหลายเดือน ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าถึงเนื้อหาของวันนี้นะคะ ที่ว่ากันด้วยเรื่อง เอ่อ ถ้าทุกๆคนเห็นก็จะเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คุณครูจะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจบางเล่มสำหรับการเรียนภาษาเยอรมันเอาไว้เสริมความรู้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องตรงนี้เนี่ยคุณครูขอแอบโฆษณาสักนิดนึงว่า EINS by DAO เนื่องจากมีสมาชิกใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะเลยที่เข้ามาติดตามทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน channel เนี่ยนะคะ ก็ต้องขอบอกว่า EINS by DAO เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ก็คือเกิดจากความตั้งใจของคุณครูและสามี <laughs> ว้ายเขินจังเลยอะเวลาพูดคำว่าสามีเพราะว่าตอนเริ่มโครงการนี้ยังเป็นแฟนกันอยู่เลย ตอนนี้ก็แต่งงานมีสาแล้วอะไรแบบนี้ EINS by DAO เนี่ยก็คือเคยอธิบายไปแล้วล่ะว่า EINS ก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่งเป็นเออเป็นเลขดีนะคะ ในเยอรมันเนี่ยถ้าใครเรียนได้เกรดหนึ่งคือดีที่สุดเลย ก็จะตรงข้ามกับบ้านเราสักนิดนึง แล้วก็ by DAO ก็คือใช้ชื่อคุณครูเองเลยขายตัวเองสุดฤทธิ์นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีแค่ channel ที่คุณครูเอ่อที่คุณดูอยู่นะคะ เรายังมีเนื้อหาหลักอีกส่วนหนึ่งก็คือในเพจด้วยทาง Facebook ก็ใช้ชื่อว่า EINS by DAO เหมือนกัน ในส่วนของเพจนั้นเนี่ยเราก็จะคอยอัปเดตโพสต์ข้อมูลหรือเนื้อหาแม้กระทั่งเรื่องท่องเที่ยวนะคุณ ที่เกี่ยวเนื่องกับประเทศเยอรมันและภาษาเยอรมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะส่งความรู้หรือว่าคุณครูไปเจอทุนหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาโพสต์ไว้ในเอ่อในเพจใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยใหม่ล่าสุดนะคะครบรอบสองปีคุณครูก็พยายามที่จะไลฟ์ในเพจเนี่ยเพิ่มเติมเยอะขึ้นก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับปกิณกะ <laughs> ก็คือทั่วๆไปทั้งหมดแต่แต่ว่ามีความรู้นะคะ เช่นเออชีวิตในเยอรมันหรือประกันสุขภาพอะไรแบบนี้ ที่ไม่เอามาทำเป็น channel ก็เพราะว่าเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมันค่อนข้างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือการนำเสนอเนี่ยอาจจะออกแนวสบายๆ แล้วก็จะมีการแบบสอดแทรกความรู้ทางภาษาเยอรมันด้วยเล็กๆน้อยๆไม่ถือว่าเป็นการสอนภาษาเยอรมันนะ เรียกว่าสอดแทรกความรู้ทางภาษาแล้วกัน เพื่อให้มันมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นในการชมนะคะ นั่นก็เป็นส่วนของเพจส่วน channel นี้เราก็ยังมีต่อไปอาจจะไม่ได้มาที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 เหมือนเดิมนะ ก็เป็นไปตามเวลาเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้ทั้งเพจทั้ง channel เนี่ยเกิดมาจากความตั้งใจอันดีนะ แล้วก็เกิดมาจากจิตอันเป็นกุศล ก็คือเราอยากส่งผ่านความรู้ไปให้ทุกคน ต้องย้ำว่าไม่ได้รายได้อะไรนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้รับไม่ได้รับให้คำปรึกษาส่วนตัวกับ แฟนเพจหรือว่า follower ที่ติดตามอะไรของเรา แต่ว่าเราให้ข้อมูลเป็นเหมือนกับทางเดียว แต่ว่าค่อนข้างเป็นข้อมูลที่เราคิดว่าเออมีประโยชน์พอสมควรเนาะ เออรายได้ไม่มี <laughs> รายได้ไม่มีอันนี้ต้องขอย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณครูเนี่ยแชร์หรือโพสต์หรือเนี่ยวันนี้พูดถึงหนังสืออะไรแบบนี้ก็คือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จะทำอะไรที่มีรายได้หรือเป็นกำไรเนี่ยเราจะบอกให้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้เราขายของหรืออะไรนะ ถ้าไม่งั้นก็คือเข้าใจได้เลยสบายใจได้เลยทุกคนค่ะว่าไม่มีนอกไม่มีในโปร่งใสมาก แล้วก็ในส่วนของการมาพบปะผู้คนหมายถึงทั้งในส่วนของ Channel หรือในเพจเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า ถ้าช่วงไหนหายหายไปนี่ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ อาจจะว่าเออต้องเร่งทำงานปริญญาเอกให้เสร็จอะไรแบบนี้คุณครูก็จะหายไป แต่สังเกตว่าก็ไม่ค่อยหายไปทำไมล่ะ ก็เพราะไม่ค่อยได้ทำงานปริญญาเอกนั่นเอง นั่นเอาฝากไว้นั่นคือในส่วนของ EINS by DAO นะคะ คราวนี้กลับมาเนื้อหาวันนี้หลายคนเนี่ยเรียนภาษาเยอรมันไปแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยภาษาเยอรมันเนี่ยคุณครูก็ยังขอย้ำว่า คุณเรียนเองได้ไหมได้ แต่ว่าถ้าถามทัศนคติส่วนตัวนะคะ คุณควรจะไปลงเรียนในคอร์ส หรือไปจ้างครูมาสอนก่อนน่ะ ในเบื้องต้น ให้มันพอจับหลักจับทิศทางได้ทั้งการออกเสียงหรือลักษณะของไวยากรณ์อะไรต่างๆ พอคุณมีหลักแล้วโอเค อันนี้คุณครูมองว่าเป็นไปได้สูงมาก แล้วก็เป็นไปได้มากเลย ที่คุณจะไปหาตำรับตำราเอกสารอะไรมาเรียนเองเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าให้เรียนเองตั้งแต่ตอนแรกเลย ถามว่าเป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะ ก็คงไม่ใช่ มันก็คงเป็นไปได้ แต่ทีนี้มันก็อาจจะยากลำบากนิดนึง ก็จะต้องอืมเขาเรียกว่าอะไรใช้ความพยายามสูงมากนะคะ ถ้าใครที่บอกว่าจะเรียนเองตั้งแต่ต้นเลย ทีนี้ถ้าเราไปลงเรียนแล้วทั้งในคอร์สหรือมีครูจ้างครูมาสอนหรืออะไร คราวนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเรียนในห้องเรียนเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเข้าใจเก่งมากสมมุติว่าติตักว่าเข้าใจหมดเลย แต่ว่าเราอยากเพิ่มเติมเพิ่มเติมเข้าไปให้มันแน่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จะมาเรียนต่อเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่หลายโดยเฉพาะมากทุกคนแบบโอ๊ยครูหลายโดยเฉพาะจัง คือถ้าคุณจะต้องมาเรียนเป็นหลักสูตรภาษาเยอรมันเนี่ยแน่นอนเลยอ่ะภาษาคุณจะต้องค่อนข้าง มีเสถียรภาพพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะในเรื่อง <laughs> หลายวันนี้หลายโดยเฉพาะมากเลยคุณไม่รู้มาจากไหน โดยเฉพาะในเรื่องของไวยากรณ์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่ใช่แค่พูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน คุณจะต้องเขียน ไม่ว่าจะเขียนข้อสอบหรือเขียนรายงาน เพราะฉะนั้นจะมาเขียนแบบงูปลาไก่กามันไม่ได้ ก็เลยต้องเข้าใจนิดนึง เพราะฉะนั้น หนังสือที่คุณครูชอบมาก เล่มนี้เลยค่ะ อันนี้คือ เอ เอ็ม นะ M Übungsgrammatik ก็คือเป็นแบบฝึกหัดแกรมมาที่คุณครูชอบมากเลย เพราะว่ามันแบ่งเป็นเนื้อหาแบบหนึ่งบทจบแบบสองหน้าส่วนใหญ่ หน้าหนึ่งเป็นอธิบาย หน้าหนึ่งเป็นแบบฝึกหัดมีแบบเออมีเฉลยให้ให้เรา แล้วก็จบ สำคัญคืออันเนี้ยคือถ้าคนเรียน เอ หนึ่ง เอ สอง อาจจะแบบ อาจจะต้องรอนิดนึงก่อนจะมาอ่านเล่มนี้ ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าความยากลำบากมันอยู่ที่ว่าเล่มนี้เป็นของเยอรมันใช่ไหมมันก็จะอธิบายทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นภาษาเยอรมัน หลายคนบอก โอ้ my god อธิบายกันเป็นภาษาไทยยังงง แล้วจะมาให้อ่านหนังสือ grammar ที่อธิบายเยอรมันเป็นเยอรมันเหรอคะครู แต่ว่าถ้าคุณไปอ่านเล่มนี้คือมันจะใช้ภาพใช้ตาราง แล้วคำอธิบายที่เป็นภาษาเยอรมันนะคะ มันจะไม่ได้แบบหูมาเป็นปึกๆ เยอะๆยาวๆ คือมันจะ เขาเรียก kurz und knapp อะสั้นและได้ใจความอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แบบตึงเครียดมาก แล้วก็มาฝึกค่อนข้างแบบ มี structure ที่ดีอะคือแบบเรื่องนี้อะสมมุติเนี่ยการเปรียบเทียบก็เนื้อหาหน้าหนึ่งฝึกหน้าหนึ่งพอหน้าต่อไปก็เป็นเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยแบ่งซอยย่อยซึ่งครอบคลุม grammar ทั้งหมด อันนี้คุณครูแนะนำถ้าใครมีความรู้สึกว่าเล่มเนี้ยยากไปอ่ะก็ลองไปหาอีกเล่มหนึ่ง Schritte Übungsgrammatik คือซึ่งเป็นหนังสือไวยากรณ์สำหรับคนที่ใช้หนังสือเรียน Schritte ซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือเรียน Schritte ก็ ซื้อมาอ่านได้แต่เล่มนั้นเนี่ยคุณของคุณครูอยู่เมืองไทยค่ะ ไม่ได้พกมาด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังไม่จบในเรื่อง grammar นะคุณ ถ้าคุณมาเรียนที่นี่ เรียนใน Kolleg คุณจะเจอที่ Kolleg Kolleg ก็คือการเรียนปรับพื้นฐานก่อนปีหนึ่งก่อนที่จะเข้าปริญญาตรีของนักศึกษาต่างชาติ อย่างเช่นเด็กไทยเราใช่ไหมคะ Kolleg หลายที่จะให้ใช้อันเนี้ย ก็คือ Übungsgrammatik für die Mittelstufe Mittelstufe ก็คือขั้นกลาง ซึ่ง คุณครูไปแอบดูบางทีมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเป็นเล่มเดียวกันเลย แต่เป็นเล่มแบบ เวอร์ชั่นขยายความก็คือมีเนื้อหามากขึ้นมีแบบฝึกหัดมากขึ้น หน้าตาจะเหมือนกันคุณ แต่สีอ่ะมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ อีกอีกฟ้าหนึ่งเล่มเล่มก็จะหนากว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วเป็นสีนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าไปเจอก็ไม่ต้องงงตกใจนะคะ มันก็คืออันเดียวกันเป็นเวอร์ชั่นขยายให้แบบแน่นขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าคุณใช้เล่มนี้คุณจะต้องซื้อเอ่อเฉลยแยก แล้วก็เล่มนี้เหมาะมากสำหรับคนที่คิดว่าจะแบบเรียนภาษาเยอรมันไปยาวๆ แล้วก็จะเรียนปริญญาต่างๆ นานาตรีโทเอกเป็นเยอรมันเนี่ยมันมันค่อนข้างจะปรับ basic ทาง grammar ของคุณเนี่ยได้อย่างดีแล้วก็เข้มข้น คือมันไม่ง่ายนะ คุณครูบอกเลยว่าคุณครูลองทำแบบฝึกหัดตอนนั้นที่ครูเรียนเองหรือกระทั่งหรือกระทั่งตอนนี้เลยแบบเนี้ยไม่ได้ดูนานๆแล้วมาดูบางเรื่องเนี่ยแอบรู้สึกแบบอุ๊ยแอบดูเฉลยได้เพราะยาก ไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย คือคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าถามว่าอย่างคุณครูเป็นคุณครูเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่าการที่เราดูเฉลยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบเรื่องคอขาดบาดตายอะไร เราต้องดูประกอบกัน แต่ว่าการดูเฉลยที่ผิดคือ สมมุติคุณคุณต้องเรียนอันเนี้ยกับคุณครูที่โรงเรียนแล้วคุณครูเขาสั่งการบ้านแล้วคุณคุณก็ขี้เกียจทำแล้วก็ลอกเฉลยอย่างเงี้ยไม่โอเค แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเรียนเองหรือว่า คุณดูเฉลยเพื่อประกอบแล้วพยายามทำความเข้าใจว่าไอ้ที่เขาเฉลยอะที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ถ้าดูเฉลยแล้วเข้าใจอะคุณครูว่าโอเค แต่ไม่ใช่แบบลอกไปส่งทะพึดทะพืออย่างเดียวนี่ไม่โอเคนะคะ เล่มนี้ก็ฝากไว้ไม่แพงด้วย เอ่อตัวหนังสือเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ยูโรเอง แล้วแต่เฉลย เฉลยบางมากนะคุณ สามยูกว่าเป็นราคาของครึ่งหนึ่งก็ไม่รู้สินะ การศึกษาคือการลงทุนค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้สรุปนะคะ แกรมมาที่คุณครูว่ามีก็คือถ้าฉบับย่นย่อแบบเอาเร็วๆอ่ะแบบพอเข้าใจอันนี้ แต่ถ้าเป็นแบบที่คุณบอกว่าต่อไปคุณจะต้องใช้ทักษะในการเขียน ไม่ว่าจะเป็นเขียนรายงานเขียนสอบเขียนอะไรแบบนี้คุณครูว่าตัวเนี้ยช่วยได้มาก ถ้าคุณทำแบบฝึกหัดหมดเล่มเนี้ยมันจะช่วยปรับการเขียนของคุณเนี่ยนอกจากให้ถูกต้องแล้วเนี่ยยังให้ดูแบบ หรูหราสวยงามมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้นายหน้านะ อันนี้ฝากไว้ให้ เป็นตัวเลือกเฉยๆ จริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้แหละ แต่เอามาให้ดูที่คุณครูชอบนะ ต่อมาฝึกแกรมมาแล้ว สิ่งสำคัญประการต่อมาในการเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยหลายคนบอกโอ้โห เออฟังพูดสำคัญไหมจริงๆสำคัญมากนะคะ แต่ว่าคุณจะฟังจะพูดได้เนี่ย นอกจากคุณจะฝึกแล้วเนี่ย องค์ประกอบสำคัญในฐานะที่ครูเป็นครูนะ คุณครูบอกได้เลยว่าคุณครูต้องรู้คำศัพท์ เพราะว่าถ้าคุณอาจจะไม่มีทักษะหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณมีคลังคำศัพท์เยอะๆเนี่ยมันจะช่วยคุณได้มาก เหมือนกับเราพูดภาษาไทยไง บางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณ ถ้าครูถามคุณว่าแบบคำบุพบทสันธานประโยคความเดียวความรวมความซ้อนหลายคนอาจจะครูพูดอะไร คือเห็นไหมเราเป็นคนไทยเรายังไม่เข้าใจไวยากรณ์ไทยทั้งหมด แต่เราสื่อสารภาษาไทยได้ เพราะว่าเรารู้จักคำศัพท์ทั้งหมดไงคะมันก็มันก็เลยจะได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเล่มต่อไปสำนักพิมพ์เดียวกันกับเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ใช่อันนี้นะคะเป็น Übung zum Wortschatz นะคะแบบฝึกหัดสำหรับคำศัพท์เหลืองๆเนี่ย ซึ่ง อันนี้เขาเน้นเลยว่า der deutschen Schrift Schriftsprache สำหรับภาษาเขียนนะ นั่นคือแบบฝึกหัดคำศัพท์เล่มนี้ฝึกให้เรามีคลังคำศัพท์ที่สวยหรูเพื่อไปใช้ในภาษาเขียนหรือภาษาเป็นทางการก็คือในการในการเขียนข้อสอบเขียนรายงาน หรือสอบข้อสอบภาษา อันนี้จะดีคือจะใช้ได้เขาบอกว่าตั้งแต่ Niveau ระดับ อาร์ สอง ถึง ซี ไอ เลยนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ครอบคลุม อย่างคนที่เพิ่งเรียนแบบจบ อาร์ ไอ หรือ อาร์ สอง คุณก็อาจจะเลือกแบบฝึกหัดที่มันดูแล้วแบบ ไปด้วยได้ไปกันได้ หรือถ้า ซี ไอ มันก็จะมีแบบยากๆบรรยายกราฟิกอะไรที่คุณจะต้องใช้ในการสอบพวก TestDaF หรือ ดี เอส ห้า อะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า Grammatik ก็อย่างที่บอกไปแล้วสองเล่มเมื่อกี้ถ้าเป็นคำศัพท์ครูก็แนะนำอันนี้นะเบื้องต้นมันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่ามันโอเคอะแล้วก็เหมือนเหมือนเดิมก็คือถ้าสำนักพิมพ์เนี้ยเขาจะทำเฉลยแยกอย่างอันเนี้ยหนังสือประมาณสิบเฉลยอีกประมาณ <laughs> เฉลยเล่มเล็กมากแต่ถ้าคุณแบบมีคนตรวจให้คุณบอกโอ้ไม่ต้องใช้เฉลยคุณก็ไม่ต้องซื้อนะแต่อย่างคุณครูไม่มีใครตรวจให้ไง <laughs> สามีก็เป็นคนไทยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องซื้อเฉลยมาด้วยนะคะ เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปทั้งในส่วนของแกรมมาแล้วก็ คำศัพท์เนี่ยคุณครูก็จะใช้ประกอบบางส่วนนะก็คงไม่ได้ทั้งหมดเวลาที่มีลูกศิษย์หรือนักเรียนมาเรียน private กันที่เบอร์ลินเนี่ยนะคะเราก็จะดึงจาก ตัวหนังสือพวกนี้มาเป็นมาเป็นหลักๆด้วยอย่างเล่มนี้เมาส์มอยหน่อยแกรมมาเล่มนี้คือเราเรารู้สึกชอบมากคือเรารู้สึกมันซาดิสอะหรือเรารู้สึกมันยากแต่ว่าถ้าคุณ get มันหมดนี่คือมันดีมากเราใช้เล่มนี้สอนนูนูคุณย้อนกลับไปดูได้นะคะนูนูสาวเบอร์ลินที่เป็นนักช็อปนักชิมอะค่ะนูนูเรียนเล่มนี้กับคุณครูจนหมดเล่มเลยเป็นลูกศิษย์คนแรกที่เรียนทุกหน้าของเล่มนี้ เพราะว่าเรามีเวลาติวกันเยอะไงตอนนั้นอะแล้วนูนูก็ไปสอบเบสไฟผ่านมาแบบสวยมากจริงๆนูนูเก่งอยู่แล้วแหละแต่ประกอบกับการแบบขยี้เน้นย้ำไปอีกก็เลยได้เยอะเลย วันนี้เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน <laughs> ก็ฝากกันไว้อย่างที่บอกไปนะคะว่าในส่วนของแกรมมากับคำศัพท์ก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวในเรื่องของแนะนำหนังสือเนี่ยอาจจะต้องติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าหน่อยดีกว่าเพราะคุณครูยังไม่จบคลิปหมดแต่คุณครูยังไม่หมดเพราะว่ายังมีหนังสือที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเวลาถ้าเราจะเตรียมตัวสอบในเลเวลต่างๆใช้คู่มืออะไรเล่มไหนดีเอ่อเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาคุยกันต่อในคลิปหน้านะคะที่ว่าด้วยเรื่องของการแนะนำหนังสือที่ใช้ด้วยการเรียนด้วยตัวเองวันนี้เนี่ยคุณครูก็ขอขอบคุณมากเลยที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ